สวัสดียามเช้าจ้าส่งลูกไปโรงเรียนแล้วแล้วก็เข้ามาเบิ่งสวนยางส่วนตัว สวนยางมันเป็นจังใดแน่ เป็นตาพอเก็บบ่มื้อวานทางพู้นฝนตกดีดีทางสวนยางนี่มันคือบ่ตกแน่นอก็ดีละละที่มันบ่ตกมื้ออื่นสิได้เก็บยางไปขายส่วนตัว เอาลองกรีดไปสักมีดอีกก่อนเอากรีดลองเบิงมันสิออกบ่ตอนนี้เวลา 7:30 น.เอากรีดไป ผู้กรีดก็กรีด ผู้ถ่ายก็ถ่ายกรีดนำเพิ่นบ่เป็นก็ได้แต่ย่างถ่ายนำหลังนี่ล่ะเอากรีดกรีดกรีด โอ้ยต้นออกก็ออกต้นบ่ออกก็มีเอาบัดที่นี่เอาได้ซ้ำใดก็เอาพอตื่มกันซั่นเนาะ เอาหยดติ้ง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 เอาหยดติ้ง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 พอได้ตื่มกันซั่นเนาะโอ้ยเต็มโปให้ในเด้อกระโปหนึ่งก็ประมาณ1 กิโลนี่ล่ะโอ้ยจะได้เต็มโปเบิดคือสิดีคือสิหมานคือสิได้เงินหลายเนาะ เอ้ย เบิ่งแน่ล่ะต้นนี้เอาหยดหลายบ่นี่ หยดหลายบ่ เบิ่งก็ดูเบิ่งก็ดูเนี่ยต้นนี้ได้แม่มาเห็นถึงเครื่องโปอยู่ ต้นนี้ พ่อไปได้พ่อไปวัดพ่อไปว่าณเวลาตอนนี้ 7:30 น.หลังจากส่งลูกเสร็จอ้ายเพิ่นก็มากรีดยางผู้เฮากรีดบ่เป็นเฮาก็ย่างนำหลัง ไปจังซั่น นี่ล่ะจ้าเป็นจังซี่ละชีวิตชาวไร่ชาวนาเกษตรกรตาดำๆมื้อวานพยากรณ์บอกว่าฝนตก 20% โอ้ยฝนตก 20% จังใดทางพุ่นฝนตกบักแห้งหนึ่งทางนี้บัดบ่ตกซากะเม็ดเบิ่งแน่ล่ะพ่อแม่พี่น้องขี้ตัวกันคักพยากรณ์ก็ได้เอาพ่อแม่พี่น้องผู้ใดกรีดยางยามมื้อเช้าคือทางนี้แน่ 7:30 น.มากรีดยางนี่ผู้ใดเคยกรีดแบบนี้แน่เล่าสู่กันฟังแน่เด้อโอ้ยหมาตัวนี้เป็นหมาเฝ้าไร่สวนยางเด้นี่นี่เป็นหมาเก็บมาเลี้ยงนางก็ฮู้ฮู้ดอกนางชื่อหมีลู่หมีลู่เป็นภาษาจีนแปลว่าหลงทางเป็นหมาหลงทางจักมาต่อไส ข่อยก็เก็บมาเลี้ยงเก็บมาเลี้ยงไปจังซั่นละ ทุกครั้งที่เข้าสวนยางก็เอาอาหารมาให้เพิ่นเพิ่นก็ฮู้เพิ่นก็เชื่องเพิ่นก็มาเฝ้าสวนยางให้อยู่นี่ละเพิ่นก็บ่ไปไสเพิ่นก็นอนเฝ้าแหนเฝ้าอยู่นี่ยามเห็นรถมาเพิ่นก็ฟ้าวแล่นไปฮับมันก็เป็นความน่ารักของนางไปอีกแบบตาฮักตาฮักไอ้หมีลู่เอ้ยหมีลู่หมีลู่พุ่นน่ะเพิ่นก็เฝ้าอยู่จังซี่ล่ะจ้าบ่มีหยังเฮ็ดเพิ่นก็กินหมากยางไปเล่นๆพังๆพอได้กุบกุบกับกับพุ่นแล้วไอ้หมีลู่เอ้ยเนาะเป็นจังซั่นล่ะหมีลู่หมีลู่โอ้ยพุ่นย่างตามดากอีกพุ่นน่ะเอ้ยหมีลู่ก็ได้เนาะ ย่างตามดากแม่อีกแล้วโอ้ยอีหล่าเอ้ยเอาเฝ้าสวนยางให้แม่เด้อ